สวัสดีชาว MotoGP ทั้งหลายนะครับจบลงไปแล้วกับการแข่งขันที่โมโตแลนด์อารากอนสเปนเมื่อวานนี้วันอาทิตย์นะครับแฟนของ Marc Marquez ทั้งหลายนะแฟนคลับ เอฟ ซี ต่างๆคงจะชอบใจกันไม่ใช่น้อยนะฮะเมื่อวานนี้ Marc Marquez เองเนี่ยออกสตาร์ทนำโด่งนำลิ่วเข้าเส้นชัยไปเลยคนเดียวนะฮะเรียกได้ว่าสุดยอดมากๆเลยนะครับขณะที่มาโคเบสเซชีเมื่อวานนี้ก็น่าเสียดายเหมือนกันนะครับก็ออกสตาร์ทรู้สึกว่าจะอันดับที่สุดท้ายนะฮะแล้วก็สามารถพาตัวเองเนี่ยจบการแข่งขันในอันดับที่แปดได้ก็ถือว่าโอเคเหมือนกันกับเบสเซชีนะครับส่วนไฮไลท์ต่างๆนั้นในการแข่งขันเมื่อวานนี้เป็นอย่างไรกันบ้างนะโดยเฉพาะฟรังโกโมบิเดลลี่นะครับกับทางด้านของเฟอร์มินอาเดแกรเดี๋ยวเราไปดูในเนื้อข่าวกันเลยครับ
โอเคมาพูดถึงเขาคนนี้ก่อนแล้วกันนะฮะนั่นก็คือฟรานซิโกบันเดยานั่นเองนะครับเมื่อวานนี้ในการแข่งขัน main race ในวันอาทิตย์เนี่ยต้องบอกว่าทำได้ดี กว่าที่คาดคิดไว้แล้วกันนะ สำหรับบันยาย่านะครับเพราะว่าเมื่อวันฝึกซ้อมหรือแม้แต่วัน qualify sprint race อะไรก็ตามเนี่ยดูเหมือนว่าจะไม่ดีเท่ากับวันอาทิตย์ซึ่งในวันอาทิตย์นั้นมันก็มีการเปลี่ยนแปลงด้วยนะฮะสำหรับในเรื่องของเบรกของรถของบันยาย่านั่นเองนะครับซึ่งเอาตามตรงเนี่ยเราก็คิดอยู่แล้วว่าในวันอาทิตย์เนี่ยบันยาย่าคงจะเหมือนเดิมกับสนามที่ผ่านๆมา อาจจะไม่ได้ลุ้นอะไรมากนักนะฮะแต่ว่ากลับกันกลายเป็นบันยาย่าเองเนี่ยสามารถทำผลงานได้ดีในสนามที่อารากอนแห่งนี้นะครับ ซึ่งมันมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของเบรกเข้ามาด้วยสำหรับบันยาย่า เมื่อวานนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าบันยาย่าในการแข่งขัน main race วันอาทิตย์นั้นเนี่ยขี่ได้ดีกว่าในทุกๆสนามที่ผ่านมา ซึ่งมันมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของเบรกมานะครับเบรกเนี่ยทางด้านของบันยาย่าเองเนี่ยมีการไปใช้แผ่นดิสเบรกขนาดใหญ่สามร้อยห้าสิบห้ามิลลิเมตรนั่นเองนะครับ ซึ่งมันเป็นการใช้ที่เป็นการเปลี่ยนแปลงในการที่เรียกได้ว่าคุ้มค่ามากๆเลยนะฮะมันส่งผลให้บันยาย่านั้นจบการแข่งขันที่อารากอนแห่งนี้ในอันดับที่สาม เรียกได้ว่าหลังจากที่ฟอร์มตกมาหลายสนามนะครับสำหรับบันยาย่าเนี่ยแต่มาเมื่อวานนี้เนี่ยเรียกฟอร์มกลับคืนมาได้เหมือนกันสำหรับบันยาย่านะครับถึงแม้ว่าตัวของบันยาย่าเองเนี่ยจะถูกทางด้านของเปโดรคอสตานะฮะกดดันอยู่ทางด้านหลังนะครับซึ่งคอสตานั้นก็จะแย่งชิงอันดับที่สามมา มันจะมีอยู่ช่วงต้นๆนะที่คอสตานั้นไล่จี้ติดเข้ามาเลยนะครับแล้วก็เหมือนกับจะแซงขึ้นไปด้วยนะแต่ว่าก็ยังทำไม่ได้นะฮะเวลาเข้าโค้งอะไรเงี้ยคอสตาก็ยังกว้างออกไปเหมือนกันครับ และหลังจากนั้นเนี่ยทางด้านของบัญญาย่าค่อยๆที่จะยืดระยะห่างช่องว่าง gap ออกไป ซึ่งในการเปลี่ยนไปใช้จานเบรกแบบนี้นะครับที่มีขนาดสามร้อยห้าสิบห้ามิลลิเมตรเนี่ยมันทำให้เป็นจุดเปลี่ยนจุดสำคัญเลยนะสำหรับบัญญาย่านะครับซึ่งทำให้บัญญาย่านั้นเนี่ยสามารถที่จะขี่รถแล้วก็ควบคุมรถได้ดีขึ้น ซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยเขาจะใช้ขนาดสามร้อยสี่สิบมิลลิเมตรนะครับแต่ว่าเมื่อวานนี้เนี่ยบัญญาย่าเนี่ยใช้จานเบรกขนาดสามร้อยห้าสิบห้ามิลลิเมตรเลยทำให้ตัวของบัญญาย่านั้นเนี่ยขี่รถได้ดีขึ้นแล้วก็มีความมั่นใจมากยิ่งขึ้น แล้วก็ถือว่าบัญญาย่านั้นนะครับเมื่อวานนี้เนี่ยเป็นคนเดียวเลยนะในสนามที่ใช้จานเบรกขนาดนี้ หลังจากจบการแข่งขันไปเมื่อวานนี้ครับวันนี้วันจันทร์เนี่ยทางด้านของดูคาติเองเนี่ยก็เตรียมเหมือนกันนะเตรียมที่จะทดสอบ Aero Package ใหม่นั่นเองนะครับและก็เทคโนโลยีที่ Marc ใช้อยู่เนี่ยเพื่อให้ทางด้านของเปโก้นั้นเนี่ยได้ทดลองในวันจันทร์วันนี้นะ ดูเหมือนว่าทางด้านของบัญญาย่าเองนะครับแล้วก็ทีมงานเนี่ยแล้วก็รถ จี พี ยี่สิบห้าเนี่ยดูเหมือนว่าจะเห็นทางออกแล้วนะฮะเห็นทางสว่างขึ้นมาบ้างในการปรับเซตรถให้มันดีขึ้นให้มันเบรกได้ดีขึ้นให้มันมั่นใจในการแข่งขันอะไรประมาณนี้นะครับ ส่วนไฮไลท์เมื่อวานนี้อีกหนึ่งคู่ที่ดูน่าสนใจไม่น้อยเหมือนกันนะนั่นคือคู่ของฟรังโกโมบิเดลี่กับเฟอร์มินอันเดอร์แกลนั่นเองนะฮะซึ่งเมื่อวานนี้ถ้าเกิดใครได้ดูเนี่ยต้องบอกว่าโอ้โหมันเหมือนกันนะสนุกด้วยทางด้านของฟรังโกเนี่ยก็ไม่ยอมเหมือนกันเฟอร์มินเนี่ยก็จะเอาให้ได้เหมือนกันนะครับซึ่งเมื่อวานนี้ต้องบอกว่าผลัดกันแซงนะฮะ คืนตำแหน่งไปคืนตำแหน่งกันมาในโค้งด้วยนะครับอาจจะมีการแปะกันบ้างนะในทางตรงอะไรประมาณนี้ก็ถือว่าเป็นการต่อสู้แย่งตำแหน่งกันที่ถือว่าดูเดือดเหมือนกัน คือดูไปเมื่อวานนี้กลัวเหมือนกันนะกลัวว่าทั้งคู่เนี่ยไม่ว่าจะเป็นโมบิเดลี่แล้วก็อาเดแกลเนี่ยจะเกี่ยวกันล้มแต่ก็ไม่มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นนะครับซึ่งต้องบอกว่าตัวของโมบิเดลี่เองเนี่ยก็ไม่ยอมเหมือนกันนะยังคงไว้ลายนะฮะตัวของอาเดแกลเนี่ยก็จะแย่งชิงให้ได้อยู่เหมือนกันก็ถือว่าสนุกครับได้สู้กันสักพักหนึ่งก็ถือว่าสนุกมากๆเลยเมื่อวานนี้ถึงแม้ว่าจะมีการแปะกันบ้างในทางตรงนะฮะ โดยทางด้านของโมบิเดลี่เองเนี่ยเขาก็พูดออกมาเหมือนกันนะเขาบอกว่ามันคืออะดรีนาลีนล้วนๆเลยนะฮะในตอนนั้น และก็ตัวเขาเองเนี่ยเกือบจะล้มมาแล้วสามครั้งนะตอนต้น race ด้วยแต่ว่าก็ต้อง save ตัวเองไว้เหมือนกันก็ถือว่าสุดยอดสนุกมากๆเลยนะทั้งสองคนนี้ ส่วนอีกหนึ่งไฮไลท์ก็ถือว่าเป็นไฮไลท์เลยกันนะระหว่างเปโดรคอสตาจาก เค ที เอ็ม เนี่ยกับทางด้านของฟรานเชโกบัญญาทีมโรงงานดูคาตินั่นเองนะครับซึ่งทางด้านของอคอสตานั้นไล่กดดันฮะเปโก้มานะครับแต่ก็ไม่สามารถที่จะแซงได้นะเพราะว่าในทางตรงนั้นดูเหมือนว่าทางด้านดูคาตินั้นจะได้เปรียบกว่า เลยทำให้อคอสตานั้นเนี่ยจบอันดับที่สี่ไปส่วนทางด้านของแบรดมินเดอร์เอง เค ที เอ็ม เหมือนกันนะครับก็ล้มลงไปในรอบที่สิบสองนะฮะ ขณะที่เมื่อวานนี้มาโคเบสชีเนี่ยต้องบอกว่าน่าเสียดายมากๆเลยนะครับตัวเขาเองเนี่ยออกสตาร์ทจาก grid เนี่ยอันดับที่สุดท้ายเลยนะฮะแต่ก็สามารถที่จะเร่งแซงขึ้นมาได้นะแล้วก็จบอันดับในการแข่งขันในอันดับที่แปดไปนะครับก็น่าเสียดายนะสำหรับเบสชีซึ่งถ้าเกิดเมื่อวานนี้ไม่ออกสตาร์ทในอันดับที่สุดท้ายเนี่ยผมว่าก็มีลุ้นเหมือนกันนะลุ้นขึ้นมาอันดับที่ห้าอะไรประมาณนี้ที่สี่ที่ห้าที่หก ส่วนฟาบิโอ ดิจานอันโตนิโอนะครับจบอันดับที่เก้าไปแล้วก็ตัวของราอูลเฟอร์นันเดสเนี่ยจบอันดับที่สิบ ขณะที่นักบิดจากทีมยามาฮ่าอีกหนึ่งคนที่น่าผิดหวังนะนั่นก็คือฟาบิโอกราตาลาโลนั่นเองนะครับล้มลงไปที่โค้งที่หนึ่งนะฮะ และเมื่อวานนี้เนี่ยก้องสมเกียรติจันทรานะครับจบการแข่งขันในอันดับที่ สิบหก ส่วนอเล็กมาเกตนะครับเมื่อวานนี้เนี่ยจบการแข่งขันในอันดับที่สองไปเนี่ยซึ่งเขาก็ออกมาพูดเหมือนกันนะเขาบอกว่าเขาเองเนี่ยมาจากผลงานที่ไม่ค่อยยอดเยี่ยมนักในการแข่งขันก่อนหน้านี้แต่กลับมาที่เนี่ยที่อารากอนมอเตอร์แลนด์เนี่ยความสม่ำเสมอก็กลับมาและตัวเขาเองเนี่ยก็จบการแข่งขันในอันดับที่สอง ซึ่งแน่นอนแหละสนามต่อไปนั้นเนี่ยเขาคาดหวังว่าจะทำได้ดีกว่านี้แล้วก็จะต่อสู้เพื่อชัยชนะ ส่วนเขาคนนี้ไม่พูดถึงลืมไม่ได้เลยนะฮะนั่นก็คือ Marc Marquez นั่นเองนะขวัญใจมหาชนทั่วโลกโดยเฉพาะสาวๆนั่นเองนะครับเมื่อวานนี้เนี่ยตั้งแต่ออกสตาร์ทมาสำหรับ Marc นะฮะทำได้ดีมาตลอดเลย ยิ่งรอบผ่านไปเท่าไหร่เนี่ยตัวของ Marc เองเนี่ยก็ยิ่งยืดเวลาออกไปเท่านั้นนะครับรู้สึกว่ายืดออกห่างจากอเล็กมาเกตเนี่ยไปถึงสองวิด้วยกันนะสำหรับ Marc นะฮะต้องบอกว่าเมื่อวานนี้เนี่ยขี่ได้แบบไร้ที่ติยิ่งขี่ยิ่งเร็วออกไปยิ่งขี่ยิ่งยืดออกไปนะครับสำหรับ Marc แล้วก็เมื่อวานนี้เนี่ยสามารถที่จะคว้าแชมป์อันดับที่หนึ่งได้ด้วยสำหรับ Marc แล้วก็ได้คะแนนยี่สิบห้าคะแนนไปครองด้วยนะฮะแล้วก็เป็นการชนะรู้สึกว่าจะเป็นครั้งที่เจ็ดแล้วใช่ไหมสำหรับ Marc ที่มอเตอร์แลนด์อารากอนสเปนแห่งนี้ ถึงแม้ว่าในวันเสาร์นะครับในรอบของ sprint race เนี่ย Marc เองเนี่ยอาจจะมีความผิดพลาดบ้างอะไรประมาณนี้นะครับแต่ตัวเขาเองเนี่ยก็ยังควบคุมรถได้ดีอยู่แล้วก็สามารถที่จะคว้าอันดับที่หนึ่งนะใน sprint race มาได้ด้วยสำหรับ Marc ก็ถือว่าสุดยอดมากๆเลยนะฮะแล้วก็เมื่อวานนี้เนี่ยอเล็กมาเกตเองเนี่ยน้องของเขาเนี่ยก็แน่นอนพยายามที่จะตาม Marc แล้วก็ไล่กดดัน Marc เหมือนกันนะครับแต่ว่า Marc เองเนี่ยสามารถที่จะเร่งความเร็วนะแล้วก็ยืดช่องว่าง gap ออกไปได้อีกประมาณสัก หนึ่งจุดห้า วิไปถึง สอง วิอะไรประมาณนี้นะครับ ก็เมื่อวานนี้ Marc ก็สามารถทำเวลาต่อรอบเนี่ยเร็วที่สุดอย่างต่อเนื่องได้ด้วยนะครับซึ่งแน่นอนเป็นการทำความเร็วต่อหน้าแฟนๆนะฮะผู้ชมชาวสเปนทั้งหลายนะครับแล้วก็สามารถที่จะคว้าชัยมาได้ด้วย ก็ถือว่า Marc Marquez เนี่ยสุดยอดมากๆเลยนะครับเป็นคนแกร่งคนหนึ่งที่ไม่ค่อยที่จะยอมแพ้อะไรง่ายๆนะครับนับตั้งแต่ที่เขาบาดเจ็บมา พักฟื้นฟูร่างกายขึ้นมานะรวมถึงนะฮะต้องมานั่งเค้นสมรรถนะเค้นฟอร์มตัวเองขึ้นมาใหม่แล้วเขาก็สามารถที่จะทำได้ขึ้นมาจริงๆ ก็สำหรับผลการแข่งขันเมื่อวานนี้นะครับที่หนึ่งเนี่ยก็คือ Marc Marquez ที่สองอเล็กมาเกสที่สามฟรานเชโกบัญญาที่สี่เปโดรคอสตาที่ห้าฟรังโกโมบิเดลี่ที่หกเนี่ยเฟอร์มินอเดแกลที่เจ็ดจวนเมียที่แปดมาโคเบสชีนั่นเองนะครับ ส่วนการทดสอบรถนะครับหลังจากจบการแข่งขันเสร็จสิ้นไปเนี่ยในวันจันทร์นะฮะก็จะมีการทดสอบรถเหมือนกันโดยเฉพาะทางด้านของดูคาติเนี่ยน่าจะจับตาดูไว้ให้ดีนะครับเพราะว่าทางด้านดูคาติเนี่ยอาจจะมีการลองใช้จานเบรกขนาดสามร้อยห้าสิบห้ามิลลิเมตรเนี่ยให้กับฟาบิโอ ดิจานันโตนิโอนั่นเองนะครับ แล้วก็ทางด้านดูคาติเนี่ยอาจจะมีการทดสอบชิ้นส่วนใหม่รวมถึง Aero Package นะฮะที่ทางด้านของ Marc ใช้ เพื่อที่จะเป็นการต่อยอดต่อฟอร์มให้กับนักบิดของเหล่าดูคาติทั้งหมดนั่นแหละฮะต้องคอยติดตามดูสำหรับดูคาติสำหรับวันนี้นะครับลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ